นี่นะคะเสร็จแล้วนะคะ สูตรกากกาแฟสครับนะคะอ่าอันนี้ยังช่วยในเรื่องของเซลลูไลท์ด้วยนะคะ สามารถกำจัดเซลลูไลท์ได้อีกด้วย แต่ว่ามันจะไม่เห็นผลในครั้งแรกที่ใช้นะคะ เราก็ต้องทำไปเรื่อยๆนะคะ อาทิตย์หนึ่งอาจจะขัดผิวสักสองครั้งหรือหนึ่งครั้งก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแพนในช่อง I am Pan กันอีกแล้วนะคะ วันนี้แพนก็จะพาเพื่อนๆมาทำสูตรสครับผิวนะคะ ที่หาได้ง่ายๆในบ้านนะคะ เป็นสูตรที่แบบธรรมชาติจริงๆ อันนี้เป็นสูตรที่แพนชอบใช้นะคะ โดยการสครับด้วยนี่นะคะ เมล็ดกาแฟค่ะ สูตรนี้นะคะ งบแค่หลักร้อยนะคะ แพนซื้อแค่นี้ค่ะ น้ำมันมะพร้าวนะคะ หาซื้อได้ตามเซเว่นนะคะ ขวดนี้แพนซื้อมาหนึ่งร้อยห้าบาทนะคะ นี่ค่ะ และแพนก็จะใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะ ถ้าบ้านไหนมีน้ำผึ้งก็สามารถใช้น้ำผึ้งแทนได้เหมือนกันนะคะ ขั้นแรกนะคะ ผสมกากกาแฟลงไปเลยค่ะ กากกาแฟนี่ก็ไปขอไปขอตามร้านที่เขาขายกาแฟสดนะคะ ไปขอเขาได้เลย เพราะว่ายังไงเขาก็ต้องทิ้งอยู่แล้ว ผงกาแฟนี่ช่วยทำให้ผิวเปล่งปลั่งนะคะ แลดูอ่อนกว่าวัย เพราะว่าเมล็ดกาแฟเนี่ยจะอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ นอกจากนี้เมล็ดกาแฟนะคะ ยังมีคาเฟอีนที่ช่วยล้างสารพิษออกจากผิว ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดนะคะ ส่วนน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายแดงนะคะ ก็ทำให้ผิวนุ่ม ลื่นนะคะ ส่วนอันนี้ไม่ต้องพูดถึงค่ะ สาสารพัดประโยชน์นะคะ บำรุงได้ตั้งแต่หัวจรดเท้านะคะ ที่สำคัญค่ะ ไม่นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ สูตรกากกาแฟสครับนะคะ อ่า อันนี้ยังช่วยในเรื่องของเซลลูไลท์ด้วยนะคะ สามารถกำจัดเซลลูไลท์ได้อีกด้วย แต่ว่ามันจะไม่เห็นผลในครั้งแรกที่ใช้นะคะ เราก็ต้องทำไปเรื่อยๆนะคะ อาทิตย์หนึ่งอาจจะขัดผิวสัก สองครั้งหรือหนึ่งครั้งก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกนะคะ เวลาสครับนะคะ แล้วก็สครับเป็นวงกลมนะคะ นี่นะคะ สังเกตได้ว่า หลังจากที่เราสครับแล้วนะคะ น้ำมันมะพร้าวยังช่วยคงความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆหลังจากสครับผิวเสร็จแพนก็ได้อาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ สังเกตได้ว่าผิวมีความนุ่มแล้วก็ลื่นนะคะ หลังจากที่แพนได้สครับผิวไปนะคะ หมดโควิดนี้ใครที่แพนไปอาบแดดที่ทะเล แล้วอยากจะนำสูตรนี้ไปสครับผิวก็ ไปสครับผิวก่อนอาบแดดก็ลองไปทำกันได้นะคะ ส่วนวันนี้แพนต้องไปแล้วนะคะเพื่อนๆ ใครที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ